นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรม อันน้อมนำเกิดปัญญา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงศาสนา ขอบูชาคุณบิดา ขอบูชาคุณบิดา คุณมารดา ผู้เลี้ยงมา ขอบูชาพระอินทร์พรหม ขอบูชาพระอินทร์พรหม ผู้สูงสุดในสวรรค์ ขอบูชาพระเก ศา ขอบูชาธาตุเกศา ฝูงเทวาไปสวัย ในเมื่อครั้งพุทธองค์ ในเมื่อครั้งพุทธองค์เสด็จปลงบรรพชา ตัดเกศเกล้าเกศา ตัดเกศเกล้าเกศา บรรพชาพระองค์เดียว ฟังนามอโนมา ฟังนามอโนมา ตัดเกศาไว้ที่นั้น พระอินทร์จึงนำไป พระอินทร์จึงนำไปบรรจุไว้ในสวรรค์ นามว่าธาตุเกศแก้ว นามว่าธาตุเกศแก้ว ประดับแล้วด้วยมุกดา ขอบูชาธาตุพระพุทธ ขอบูชาธาตุพระพุทธ ผู้สูงสุดในวิมาน วิจิตรและโอฬาร วิจิตรและโอฬาร ในวิมานสรวงสวรรค์ จบกัณฑ์บรรบูชา จบกัณฑ์บรรบูชา นิฏฐิตาเท่านี้เทอญ พวกดิฉันขอกราบลา ถึงเวลาสมควรแล้ว ด้วยจิตกิจการมี ผลามีอันพึงทำ อำลาทางพระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครูผู้มีคุณ แกระทั่งเทพยุดา และอินทราผู้สถิต ด้วยจิตอันเลื่อมใส ขอลาไปทางพระวิหาร ที่นี่เป็นสถานอันเบิกบานวิไลเลิศ ขอศีลอันประเสริฐดวงล้ำเลิศคือปัญญา ขอให้ไหลนองมา เมื่อคงคาแม่นาที ขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเถิด
ก็เป็นอุบาสิกาตัวน้อยนะครับ ผู้สืบสานธรรมเนียมของอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา ได้ถวายเสียงเป็นทานในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้น้องๆ ได้เข้ารับทุนการศึกษานะครับ จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิริวัฒน์ ผู้เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ตั้งแถวเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ เป็นการปลูกสร้างวัฒนธรรมอันดีนะครับ ให้กับน้องๆ นักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นทายาทธรรมในทางพระพุทธศาสนา นี่แหละครับคืออุบาสิกาที่สำคัญในอนาคตนะครับ เป็นความชื่นใจของคณะสงฆ์ แล้วก็ท่านพระครูกิตติสุตานุยุตนะครับ และท่านรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะครับ และท่านพระครูบวรโพธิรักษ์ก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ด้วยนะครับ หลังจากรับทุนการศึกษาจากท่านเจ้าคุณแล้วนะครับ ก็มาออกมาทางขวานะครับ มารับทุนกับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ท่านพระอาจารย์พระมหาสมัครด้วยนะครับ อดใจไม่ไหวที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ นะครับ อ๋อ <laughs> แล้วน้องๆ ก็เดินไปข้าง หลังต่อเลยนะครับ ท่านพระครูรองมอบหนึ่งซองไปเลยนะครับ ท่านพระครูรองฝ่ายการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมนะครับ ท่านพระอาจารย์พระมหาสมัคร วรปุณโณ วัดท่าประสิทธิ์นะครับ วันนี้นอกจากท่านให้ความเมตตามาร่วมพิธีแล้วนะครับ อยากจะได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ เป็นความตั้งใจที่เกิดขึ้นฉับพลันทันด่วนนะครับ ท่านได้เห็นความตั้งใจของน้องๆ นะครับ ก็อยากจะให้มีคณะน้องๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมอันสำคัญนะครับ แล้วก็ดำรงตนในฐานะพุทธศาสนิกชน น้องๆ ก็ถือว่าเป็นน้องๆ ต้นแบบ เป็นเยาวชนต้นแบบของอำเภอนาแกนะครับ ก็ขอให้กำลังใจนะครับ วันนี้ได้รับทุนการศึกษาจากพระมหาเถระนะครับ ที่ท่านได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์พระมหาสมัคร วรปุณโณ รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมฝ่ายการเผยแผ่ ท่านพระครูกิติสุตานุยุต รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม ฝ่ายสาธารณูปการ และดูแลที่พักสงฆ์ ท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอนาแก และก็คุณแม่นะครับ อุบาสิกาอาวุโสนะครับ ได้ร่วมมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ด้วยนะครับ